อ๋อ เคยรู้สึกไหมคะว่าทำไมบางอย่างเราถึงอยากทำมากๆเลย ทำแล้วแบบสนุกจังมีแรงฮึด
ครับ
แต่บางอย่างนี่แค่คิดก็ ขี้เกียจแล้ว เหมือนมีพลังอะไรซ่อนอยู่ในใจเราเลยเนาะ
ใช่เลยครับ พลังที่ว่าเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยมีคนศึกษาเรื่องนี้จริงจังเลยนะ เขาเรียกกันว่าทฤษฎีการกำหนดใจตนเอง
โอ้ชื่อดูยากจังคะ
ครับ แต่เรียกสั้นๆว่า SDT ก็ได้ มันเหมือนการไขความลับว่าอะไรทำให้คนเราอยากลงมือทำอะไรด้วยตัวเองอะครับ
อ๋อ น่าสนใจค่ะ งั้นวันนี้เราจะมาลองแกะสูตรลับพลังใจนี้กันนะคะ ดูเหมือนว่ามันมีส่วนผสมสำคัญอยู่ 3 อย่าง ที่พอรวมกันปุ๊บ จะทำให้เรารู้สึกมีไฟอยากทำมากขึ้น
ใช่ครับ แล้วก็ทำได้ดีขึ้นด้วย
งั้นมาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่า 3 อย่างนี้คืออะไรบ้าง อย่างแรกคืออะไรคะ
อย่างแรกเลยก็คือความเป็นตัวของตัวเองครับ หรือ autonomy
Autonomy
ครับ พูดง่ายๆก็คือ ความรู้สึกว่าเราได้เลือกเองนะครับ ตัดสินใจเองว่าจะทำอะไร
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ เหมือนเวลาคุณครูให้เลือกหัวข้อรายงานเอง เทียบกับโดนบังคับหัวข้อมาเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ แบบนั้นเลย
พอได้เลือกเองมันจะรู้สึกอยากทำมากกว่าเยอะเลย มันรู้สึกเป็นแบบเรื่องของเรามากขึ้น
ถูกต้องครับ ความรู้สึกว่าได้เลือกนี่แหละที่ทำให้เรารู้สึกมีอิสระ แล้วก็อยากจะลงมือทำมันจริง
ค่ะ แล้วถ้าเกิดเราเลือกเองแล้ว แต่พอทำไปแล้วมันรู้สึกว่า เอ๊ะ ยากจัง ทำไม่ได้สักที แบบนี้พลังใจจะยังอยู่ไหมคะ
ๆ อันนี้น่าจะเกี่ยวกับส่วนผสมที่ 2 พอดีเลยครับ
อืม คืออะไรคะ
ส่วนผสมที่ 2 คือความสามารถครับ หรือ competence
ความสามารถ
ครับ คือความรู้สึกว่าฉันทำได้ หรือฉันเก่งขึ้นนะ อะไรแบบนี้
อ๋อ
นึกภาพตามนะครับ ตอนเราหัดขี่จักรยานครั้งแรก
ค่ะ ค่ะ
อาจจะล้มลุกคลุกคลานบ้าง แต่พอทำได้สำเร็จปุ๊บ หรือตอนเล่นเกมแล้วผ่านด่านยากๆด้วยสำเร็จ
ใช่เลย
ความรู้สึกภูมิใจเล็กๆ ว่า เออ เราทำได้ เนี่ยแหละครับ คือ competence
จริงด้วยค่ะ นึกถึงตอนเด็กๆ หัดผูกเชือกรองเท้าเองได้ครั้งแรก หรือว่าต่อเลโก้ชิ้นใหญ่ ๆ เสร็จ โอ้โห ภูมิใจสุดๆ เลย
ครับผม
ความรู้สึกทำได้แล้วนี่มันดีจริง ๆ นะคะ แสดงว่าการเจออะไรที่มันท้าทายนิด ๆ แต่เราพยายามจนสำเร็จได้นี่สำคัญมากเลยสินะคะ
แน่นอนครับ มันทำให้รู้สึกว่าเราเก่งขึ้น พัฒนาขึ้น
ค่ะ การได้เห็นตัวเองพัฒนาหรือมีคนชมว่าเราทำได้ดีขึ้นเนี่ย ก็ช่วยเติมพลังความสามารถนี้ได้มากเลย
แล้วก็ส่วนผสมสุดท้ายก็สำคัญไม่แพ้กันครับ คือความผูกพันหรือ relatedness
ความผูกพันหมายถึงยังไงคะ เกี่ยวกับเพื่อนเหรอคะ
ใช่ครับ คือความรู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียว มีเพื่อน มีคนเข้าใจ มีคนคอยเชียร์ หรือรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม
อ๋อ อ
เหมือนเวลาเราเล่นกับเพื่อน มันสนุกกว่าเล่นคนเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ สนุกกว่าเยอะเลย
หรือเวลาทำการบ้าน แล้วมีคุณพ่อคุณแม่ หรือพี่ หรือคุณครูใจดี คอยช่วยอธิบาย คอยให้กำลังใจ
อืม
มันทำให้เรารู้สึกอบอุ่นใจ ปลอดภัย แล้วก็มีแรงฮึดสู้มากขึ้น
ต่อได้เนอะ
ใช่เลยครับ
ความรู้สึกว่ามีคนอยู่ข้างๆ นี่เอง
ใช่ครับ 3 อย่างนี้แหละครับ เลือกเองได้ autonomy รู้สึกว่าทำได้ competence และมีคนเข้าใจหรือมีเพื่อน relatedness เหมือนเป็นเสาหลัก 3 ต้นเลยที่ค้ำจุนใจของเราให้อยากทำสิ่งต่างๆ ด้วยตัวเอง
อย่างตัวอย่างนักกีฬาที่เขายกมา ก็คงเพราะเขารู้สึกครบทั้ง 3 อย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
น่าจะอย่างนั้นครับ
ทั้งรู้สึกว่าตัวเองเก่งขึ้นเรื่อยๆ competence บางทีก็ได้มีส่วนเลือกวิธีซ้อมเองบ้าง autonomy
ครับ
แล้วก็มีความรู้สึกดีๆ กับเพื่อนร่วมทีมแล้วก็โค้ช relatedness เลยทำให้ซ้อมได้ดีมีพลังใจ
ถูกต้องครับ แล้วเรื่องนี้มันก็โยงไปถึงอีกเรื่องที่น่าสนใจเหมือนกัน คือเรื่องแรงจูงใจ
แรงจูงใจ
ครับ หรือเหตุผลที่เราทำสิ่งต่างๆ บางทีเราทำเพราะสนุกเอง อยากทำจากข้างใน อันนี้เขาเรียกว่าแรงจูงใจภายใน
อ๋อ ทำเพราะใจรักล้วน
ประมาณนั้นครับ แล้วอีกแบบล่ะคะ อีกแบบคือทำเพราะอยากได้อะไรบางอย่างจากข้างนอก
ๆ จากข้างนอก
ครับ เช่น อยากได้คำชม อยากได้รางวัล ไม่อยากโดนทำโทษ หรือเพราะมีคนสั่งให้ทำ อันนี้เรียกว่าแรงจูงใจภายนอก
อ๋อ แรงจูงใจภายนอก ก็น่าคิดนะคะ แสดงว่าการให้รางวัลอย่างพวกดาวสะสมหรือคำชมมากๆ เนี่ย ก็อาจจะมีผลแปลกๆ กับความสนุกที่เรามีอยู่แล้วหรือเปล่าคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ คือมีงานวิจัยที่น่าสนใจมากของนักวิชาการชื่อเดซี่นะครับ เขาเคยทำการทดลองง่ายๆ
ค่ะ
กับเด็กๆที่ชอบวาดรูปเล่นอยู่แล้ว ลองแบ่งกลุ่ม กลุ่มหนึ่งให้วาดเฉยๆ อีกกลุ่มบอกว่าถ้าวาดเสร็จจะให้รางวัล
อือฮึแล้วไงต่อคะ
สิ่งที่น่าประหลาดใจคือ พอหมดช่วงให้รางวัลแล้วเนี่ย เด็กกลุ่มที่เคยได้รางวัล กลับวาดรูปเล่นน้อยลง
ฮะ จริงเหรอคะ น้อยลงเหรอ
ครับ เหมือนว่าพอไม่มีรางวัลแล้ว ก็หมดความสนใจไปซะงั้น กลายเป็นว่าที่ทำไปก่อนหน้านี้ คือทำเพื่อรางวัล ไม่ใช่เพราะสนุกเหมือนเดิม
โอ้ไม่น่าเชื่อเลยนะคะเนี่ย แสดงว่าบางทีการให้รางวัล ก็อาจจะไปลดความสนุกจริง ๆ ที่เรามีต่อสิ่งนั้นได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
ต้องระวังเหมือนกันนะเนี่ย
ครับ มันเป็นข้อสังเกตที่น่าสนใจมาก ๆ ว่า บางทีแรงจูงใจจากภายนอก ก็อาจจะมาบดบังความสุขที่แท้จริงจากการลงมือทำสิ่งนั้นเองได้
เข้าใจมากขึ้นเยอะเลยค่ะ สรุปง่ายๆ วันนี้เราก็ได้รู้จัก 3 กุญแจสำคัญ ที่ทำให้ใจเราอยากทำอะไรต่างๆ ด้วยตัวเองแล้วนะคะ ก็คือได้เลือกเอง รู้สึกว่าเก่งขึ้น เราก็มีเพื่อนคอยเชียร์หรือคนเข้าใจอยู่ข้างๆ
ครับผม
ก่อนจะจบกันไปวันนี้ ผมอยากชวนลองกลับไปนึกถึงอะไรที่เราชอบทำมากๆ ดูสิครับ
ค่ะ
อาจจะเป็นเล่นเกม อ่านการ์ตูน วาดรูป เล่นดนตรี หรืออาจจะช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านก็ได้นะ
ได้หมดเลยนะครับ
ครับ ลองสังเกตดูนะครับว่า ตอนทำกิจกรรมนั้นๆ เนี่ย เรารู้สึกถึง 3 อย่างนี้บ้างไหม รู้สึกว่าได้เลือกเองหรือเปล่า รู้สึกว่าตัวเองทำได้ดีขึ้นไหม มีใครอยู่ข้างๆ คอยเชียร์หรือทำไปด้วยกันไหม
ให้ลองสังเกตดูครับ ลองสังเกตดูนะครับ บางทีอาจจะเจอเคล็ดลับความสุข แล้วก็ความสนุกที่ซ่อนอยู่ในกิจกรรมธรรมดาธรรมดาพวกนั้นก็ได้ครับ